สวัสดีครับ ผมฟู่จากช่อง futron นะครับ วันนี้ อยากมาแกะกล่องพัดลม เป็นพัดลมที่มีแบตในตัว นะครับ พกพาได้ไหมก็ ก็ได้แต่ว่าไม่สามารถ สะดวกขนาด พกพาติดตัวติดกระเป๋าเนี่ยจะไม่ใช่นะครับ แต่ว่าจะเป็นพกพาย้ายที่ ไปใช้ในที่ต่างๆในบ้านของเรานะครับ เป็นพัดลมยี่ห้อ Jisulife เป็น Desk Fan นะพัดลมตั้งโต๊ะ ที่มีแบตนะครับ ซึ่งทรงนี้เนี่ยจะมี น่าจะมีหลายโมเดลนะเพราะว่ามันจะมีเหมือนความจุแบตที่ไม่เท่ากันนะครับ ราคา ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ในตัวของแบตต่ำแบตต่ำนี่คือ สี่พัน มิลลิแอมป์ ตัวแบตเยอะเนี่ย หกพัน นะครับ ตัวสีก็ เหมือนจะมีหลายสีเหมือนกันนะ มีสีเขียวแบบในรูปนี้ หรือว่าอันนี้ของผมไม่นะ จะเป็นสีครีมๆนะครับ แกะดู มีสายชาร์จ มีตัวพัดลมนะครับ ในกล่องมีคู่มือ นะครับ นี่เป็นคู่มือ สายชาร์จนะครับ ก็เป็นแบบ Type C นะครับ ความยาวประมาณหนึ่ง ตัวพัดลม อันนี้เลือกซื้อมาแบบเป็น สีออกขาวๆ ไม่ครีมเท่าไหร่เป็นขาวๆเลย นะครับนี่ เออ เป็นไงครับ สวยนะครับ ผมว่ามันสวยนะ เออ ดีไซน์สวยแบบ ลงตัวนะครับ เรียบๆครับ ดูเรียบๆ ด้านล่างนี่มียางกันลื่นอย่างดีเลยนะครับ เนี่ย เป็นยางกันลื่น เออ ดีเลยอะนะครับ ทรงสวยด้วย ตรงนี้ อ่ะ ปรับ ทิศทางลมได้ หมุนได้ไหมอ่ะ ได้รอบทิศเลยนะครับ ก็คือหมุนได้รอบทิศแล้วไม่ไม่รอบไม่รอบมันจะมีตัว สุดของมันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ดันกลับมา อ่า ไม่รอบนะครับ มันจะมีเหมือนตัว สุดของมัน แต่ก็รอบที่ใช้งานแน่นอนนะครับ คือเราวางแล้วจะ เงยนิดหน่อย ก้มนิดหน่อยอย่างเงี้ย มันทำได้เลยนะครับ อันนี้ เหมือนมีคำเตือน นะครับ แกะไป นี่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำดีไซน์เป็นแบบที่หิ้วได้ น้ำหนักไม่หนักเลยนะครับ เบาๆไม่มาก มียี่ห้อตรงนี้ Jisulife ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ อ่า เปิดแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีไฟสถานะ บอกนะครับ เปิดอยู่ แล้วก็มีเบอร์อยู่สี่เบอร์ สี่เกียร์นะครับ เปิดเบอร์หนึ่ง เงียบนะครับ เบอร์หนึ่งเงียบ เออ ค่อยๆเลย แล้วก็ลมก็อ่อนนะครับ มันจะเหมือนลมเอื่อยๆ เออ สมมติว่าอยู่ในที่ที่ไม่อยากให้มันดัง เหมือนไปดังรบกวนเนี่ย เบอร์หนึ่งนี่เงียบเลยนะครับ เงียบดี ลมก็เอื่อยๆนะครับ ตาม ตามเสียงของมัน เดี๋ยวผมลองเปิดเบอร์สอง ก็จะวื้อขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ลมแรงขึ้น เบอร์สามนะ ผมเริ่มปิวนะครับ เสียงก็ดังขึ้น แต่เป็นก็ยัง โอ้ก็ดังเหมือนกันนะฮะ ถ้า ถ้าอยู่ใน อย่างเช่นออฟฟิศนะครับ หรืออยู่ในที่มันเงียบๆนะครับ มันก็ดังอยู่นะ ดังแบบเนี้ยนะครับ นี่เบอร์สามนะครับ เบอร์สี่ อ้าว <laughs> เบอร์สี่ เบอร์สี่ ไม่มีเสียงแบตหมด ไม่ได้ชาร์จมา เบอร์สี่ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ได้ชาร์จมา ก็เดี๋ยวไปชาร์จก่อน แล้วไปลองเสียงเบอร์สี่ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือมาโชว์นี่ดีไซน์ก่อนละกัน นี่ ข้างในเป็นแบบใบพัด กี่ใบ เจ็ดใบนะครับ เป็นแบบเนี้ย เออ ผมว่ามันสวยนะครับ มันไม่ใช่แบบใบพัดสามใบธรรมดา มันมีดีไซน์เป็นใบพัดเจ็ดใบนะครับ ด้านหลังเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ เนี่ยการใช้งานก็อย่างเงี้ยครับ คือเราคงไม่พกไปข้างนอกนะ มันใหญ่ แต่เราก็ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะ แล้วก็จะเปลี่ยนที่ไปตรงนู้นไปตรงนี้ในบ้านเรา ในห้อง ในห้องนอนเราเนี่ย เราจะใช้บนเตียง ใช้บนโต๊ะ ใช้บน อ่า ตอนกินข้าวอะไรเงี้ยครับ นี่ สะดวกดี เล็ก สวย ดีไซน์ เรียบๆ นะครับ ถูกใจครับ โอ้ อันนี้ตะแกรงดูแล้วไม่มีที่ไก่ ที่ไขกันฝุ่น ที่เปิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าบิดได้ไหม อืม ทำความสะอาดอ๋อได้นะครับได้ได้นี่ ตรงนี้นะครับมันจะมีสลัก ให้เปิดอยู่ นะครับ ใช้แรงอยู่นะ อ่านี่นะครับ ออกมาแล้ว ก็คือ ทำความสะอาดได้นะครับ ความสะอาดนี่คือก็อาจจะต้องเช็ดๆนะครับถอดใบไม่น่าไม่น่าจะถอดใบ ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตะแกรงก็ไป ปัดฝุ่นหรือไปล้างเลยก็ได้นะครับเนี่ยจะมีสลัก นะครับ ใส่กลับเข้าไป นี่แล้วก็หมุน ให้มันดังแก๊กอ่าก็อยู่ละ นะครับถอดความสะอาดทำความสะอาดได้ด้วย
ก็จากที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คือ อ่าตอนแรกผมเข้าใจว่า ไอ้ไฟดวงสุดท้ายแบบมันเป็นเบอร์สี่นะเพราะว่าไฟดวงแรกเนี่ย ตรงนี้นะครับมันจะเป็นสถานะ on off ของตัวเครื่อง แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นเบอร์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็มีปุ่มที่สี่เนี่ย ปุ่มที่สี่ไม่ใช่เบอร์สี่นะมันเป็นรูป ใบไม้นะครับ มันเป็นโหมด natural จะเป็นโหมดที่ตัวพัดลมเนี่ยจะปรับ ความแรงลมเนี่ย เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้านะครับ ให้เหมือนเป็นลมธรรมชาติที่มีแบบ เป็นแบบไม่ใช่ลม คงที่ตลอดนะครับ เป็นโหมด ธรรมชาติของเขา นะไม่ใช่เบอร์สี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ อพอเปิดเครื่องมาเนี่ยไฟอันอันแรกก็จะติด แล้วก็ไฟ อันที่สองเนี่ยก็จะติดขึ้นมาเป็นว่าอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของพัดลมนะครับ เป็นเบอร์สอง กดอีกทีเป็นเบอร์สามอันนี้จะแรงขึ้นมานะครับ จะมีเสียงวื้อๆขึ้นมา แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเบอร์ เป็นโหมด natural พัดลมเนี่ยนะครับ มันจะเร่ง เดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวผ่อน เดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวผ่อนสลับไปเรื่อยนะครับ เออ ก็ ก็ให้ความรู้สึก เออ มันเหมือนใส่ลูกเล่นมานิดนึงนะครับ สำหรับตัวนี้
ก็ หมดแล้วนะครับ มาแกะกล่อง Desk Fan ของ Jisulife สวย น่าใช้ ขอบคุณนะครับที่คลิกเข้ามารับชม สวัสดีครับ